สวัสดีพี่น้อง <coughs> วันนี้เราก็มาเลี้ยงไก่ ยามเช้า มีไก่ ฝูง เลี้ยงไก่ ป่าไก่ บ้านผสม พันทาง มีไก่หลายอย่างหลายชนิด ดูสวยงามมีทั้งนกทั้ง ไก่ เป็ดห่าน พอหว่านข้าว ลงนกก็เลยมากินกัน ตามอัธยาศัยของนกนะ ทั้งนกทั้งไก่ ตัวไหนแยกแยกแยกอยู่นี่มีไก่ป่าอยู่ทางนี้อีกตัวนึง ตัวนี้รู้สึกว่าสวยงามพี่น้องตรงทางเขียว ตรงทางเขียว ทางเขียวรู้สึกว่าสวยงามตัวนี้ รู้สึกว่าสวยงามมาก ตัวนี้กินกัน ก็เริ่ม แต่ก็เหลือเยอะก็มีแต่ฝูงนกมา มีแต่ฝูงนกที่นี่ ตอนนี้ พอกินกันอิ่มแล้วก็พากันแยกย้าย ไก่ นู้นทั้งเป็ดทั้งห่าน รู้สึกว่าตอนนี้เหลือไม่มากแล้วเหลืออยู่สัก ประมาณ เจ็ดแปดสิบตัว เป็นโอกบ้างเป็น ไก่เจี๊ยบบ้าง ไก่ เดี๋ยวเราไปทางนี้ไปดูปลากัน ว่ามันมีปลาไหมวันนี้ ทุกวันมันก็มีปลา ลอยหัว แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีปลาเปล่า ว้าวอันนี้ผักพื้นบ้าน ผักหนาม ปลูกไว้พอได้ต้มจิ้มน้ำพริก ป่นปลาอะไรก็อร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ก็จะมีไก่อีกหนึ่งฝูง ไก่นี่กำลังวิ่ง วิ่งไปไหนกัน อันนี้ต้น เพกา เพกา หมาก เรียกตามภาษาชาวบ้านว่าหมากลิ้นไหม ว้าว เราไปดูกันเลยโอ้ไก่ทางนี้ก็มี นู่นก็มี รู้สึกว่าเยอะ ไก่ก็ออกมา นี่ เราไปดูกัน สงสัยวันนี้จะไม่มีปลาลอยหัว ปลาลอยหัว ฝนเริ่มรินอีกแล้ว วันนี้สงสัยจะรินทั้งวัน นกโอ้นกก็เยอะเลย ฝนเริ่มรินทั้งวัน ว้าวผัก โอ้เยอะเลย ตะเคียนใส่ ปลารู้สึกว่าไม่มีปลาเลย นี่เราก็มีต้นไม้ นี่คือ ต้น จะเอามาปลูกสักสามสี่ต้น ได้แล้วจะเอามาปลูกอีก นี่คือไม้พยุง พยุงพยุง ว้าว รู้สึกว่าตกดีจริงเลยวันนี้ฝน เราไปดูปลา ว้าวปลานิลใหญ่เว้ยลอยหัวนู่น โอ้ปลานิล โอ้ ปลานิลใหญ่ รู้สึกว่าปลา โอ้ฝนก็ไม่เป็นใจ รู้สึกว่าฝนก็ตกลงมาน่าดู ฝนตกลงมา ว้าว ฝนตก โอ้ไม่ได้เก็บผักกูดผักกูดก็เหลือน้อย ผักกูดผักกูด ฝนก็ตกดีจริงๆ ได้เอามีดที่ขอมาต้องเอามีดมาด้วย ถ้า ดูผักกูด วันนี้ก็ตกทั้งวันพี่น้องเลยฝนครึ้ม บรรยากาศบ้านเรา ที่บ้านสนา ว้าว แอบมาดูปลากัน มีมีปลา นิล รู้สึกว่าปลากด จะหายหมดไหมปลากดเนี่ย แต่ปลานิล ดุก น้ำเริ่มเต็มบ่อ ฝนก็ตกดีจริงๆรู้สึกว่าตก น่าดู ที่บ่อปลา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าฝนตกละ ท่านผู้ชม ว้าวมะพร้าว ว้าวนี่ก็มะพร้าว รู้สึกว่ามะพร้าว กำลัง ลูกเยอะเลยตอนนี้ ว้าว จะมาดูปลาวันนี้เข้าอุโมงค์ น้องเอ้ยเข้าอุโมงค์ มะพร้าว เข้าอุโมงค์มะพร้าว อุโมงค์มะพร้าว มะพร้าวแดงมะพร้าวแดง รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะมะพร้าวแดง มะพร้าวไฟ ฟาร์มนาสร้าง ฝนตก พี่น้องเอ้ยฝนตกน่าดู กำลังปล่อยปลายเลย ไปอยู่นี่อีก ไป เราเข้าบ้านกันดีกว่า นี่กล้วย น้ำว้าเตี้ย ว้าวรถไถ ฝนตกน่าดู เอา อีเป็ดนี่จะไปไหนวะอีเป็ด ตากฝนมาลอกมาแลกหมดเลยเว้ย เป็ดด้วย ตากฝนมาลอกมาแลกหมด เออ ตอนนี้เราก็เข้าบ้านละ ขอจบคลิปแค่ขอจบคลิปไว้แค่นี้กันแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อ ติดตามคลิปใหม่ๆ ของลุงกลางพาลุย ขอบคุณครับสวัสดีครับ